เปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M53 5G ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,499 บาทนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างมาดูกันนะครับ อย่างแรกคือหน้าจอใหญ่ 6.7 นิ้วเป็น Super AMOLED Plus นะครับ ความละเอียด Full HD Plus แถมมี refresh rate 120 Hz ด้วย อย่างที่ 2 คือกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ย 4 ตัวมีกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล ความละเอียดสูงมากๆเลยอีก 3 ตัวเป็นกล้องมุมกว้าง กล้องวัดความลึก และกล้องมาโครนั่นเอง พร้อมกับกล้องหน้า 32 ล้าน และมีฟีเจอร์ต่างๆของ Samsung ครบถ้วนไม่ว่าจะ Portrait Mode ทำหน้าชัดหลังเบลอหรือ Single Take ที่ถ่ายรูปครั้งเดียวแล้วจะให้ออกมาเป็นหลาย ๆ รูปพร้อมแต่งรูปพร้อมใช้งานนะครับ อีกฟีเจอร์เด่นคือ Photo Remaster อันนี้จะช่วยคืนความสดใสให้ภาพเก่ากลับมาเหมือนใหม่ได้ด้วยจุดเด่นถัดมานะครับคือประสิทธิภาพที่ใช้ MediaTek Dimensity 900 รุ่น 5G นะครับ ตัวนี้เป็นชิปเซ็ตที่มีความแรงระดับกลางสามารถใช้งานเล่นเกมได้เลยนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลอีก 128 GB พร้อมกับสามารถใส่ Micro SD เพิ่มได้อีกด้วย สุดท้ายคือแบตเตอรี่นะครับ ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมใช้งานได้เต็มวันพร้อมระบบชาร์จเร็วที่ 25 วัตต์นะครับ สามารถชาร์จแบต 50%ได้ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น สำหรับราคาเต็มตัวนี้จริงๆ อยู่ที่ 13,999 บาท แต่ถ้าสั่งซื้อภายในวันที่ 15 มิถุนายนนี้จะลดเหลือแค่ 12,499 บาทครับ ไปดูกันได้เลย